สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ราศีอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดูซิ ลืมไปแล้วว่าทำไปถึงราศีอะไรแล้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ขออาจารย์ดูก่อน อ่า ไปที่ราศีเมษนะคะ ไปกันที่ราศีเมษ อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปแล้ว คุณไปเปิดดูว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ในราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไร เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปอย่าอินดูแล้วอย่าอินนะจ๊ะดูแล้วส่วนใหญ่อินแล้วเม้นมาแบบว่า เฮ้อเหนื่อย <laughs> อามาแม่จ๋าหนึ่งถึงสิบหกพฤศจิกายนนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรถ้าเจอเรื่องการงานการเงินหรืออะไรอาจารย์จะบอกด้วยละกันนะคะ มาดูซิ สามดาบเมษเจอสามดาบอยู่เหรอจ๊ะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร อืม เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดหนึ่งนะคะ มีทางเลือกสองทางเหรอจ๊ะมีคนที่เขารักคุณหรือคุณรักเขาอ่าโอเค คนที่คุณรักล่ะเป็นยังไงบ้างคนที่คุณรัก คนที่คุณรักอ่ะทำไมต่างคนต่างมีครอบครัวต่างคนต่างรักครอบครัวหรือต่างคนต่างเห็นกันเป็นคนในครอบครัวคะ อืม เดี๋ยวนะคะ Justice โอเคอ่ะมา เปิดไพ่ให้หมดแล้วนะคะไพ่ของคุณแล้วก็ฝั่งเขา มาดูสถานการณ์ของคุณก่อนนะคะสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ก็มีความมุ่ง <laughs> ช่วงนี้ก็มีความมั่นคงดีในฐานะของการงานหน้าที่การงานมีความมั่นคงนะคะ สถานการณ์ของ การงานการเงินมีความมั่นคงคุณเป็นคนใจดีเนาะเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นผู้ให้แต่ไม่ค่อยได้อะไรตอบแทนมาให้คำปรึกษาให้ความช่วยเหลือหรือให้อะไรก็ตามแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้อะไรตอบแทนมานะจ๊ะอืมแต่ความรักนี้คุณมีคนที่เป็นช้อยไหมคุณเป็นช้อยเขาเขาเป็นช้อยคุณไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะจ๊ะถ้าไม่เป็นคุณก็เป็นเขาไพ่สลับกันแล้วถ้าเกิดคนที่เข้ามาอ่าอ่าคนที่เข้ามาดูใหม่ๆบางครั้งบางทีไพ่สลับกันคุณอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นก็ลองฟังหลายๆรอบฟังหลายๆทีแล้วคุณจะเข้าใจนะคะโอเคไหมแรกๆจะงงอ่ะ อ่าไพ่ของคุณใบแรกเป็นสามดาบ รู้สึกมีความหงุดหงิดอารมณ์เสียมีปัญหาจุกจิกน่ารำคาญหัวใจระวังปัญหาของคนรอบข้างหน่อยนะคะอาจจะมีปัญหาทางอารมณ์ความตึงเครียด อารมณ์ขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาประมาณนั้น อาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายเพื่อตอบสนองความต้องการในด้านของอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก ช่วงนี้อาจจะแบบซื้อของเพื่อครอบครัว จ่ายเงินไปเพื่อครอบครัวหรือเพื่อตัวคุณเองก็เป็นได้ มีความหงุดหงิดอ่ะ บางทีมันหงุดหงิดอยู่ในใจอ่ะ แล้วมันเป็นความรักที่มัน ถ้ามันเป็นความรักเนี่ยเขาเรียกว่าสามดาบคือการเจ็บอยู่ในหัวใจ หรือการเจ็บซ้ำๆในที่เดิมๆ การเจ็บ อ่า ที่มันมีคนสามคนขึ้นไปหรือเปล่า ก็ไม่อยากอ่านอย่างนี้ แต่ว่ามันมีสามดาบแล้วแถมมันมี มันมีหกเหรียญด้วย เพราะฉะนั้นในความรักของคุณอ่ะ มันอาจจะยังเลือกไม่ได้ เขาไม่เลือกคุณหรือคุณไม่เลือกเขาก็ไม่รู้ว่า มันมีความรู้สึกถึงความเจ็บช้ำน้ำใจ เออ เจ็บกับปัญหาเดิมๆ สิ่งเดิมๆ แล้วก็ระวังเรื่องของความใจร้อน คุณอาจจะใจร้อนในบางสิ่งบางอย่างนะ อยากได้ความชัดเจน อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันดีกว่านี้ อยากได้ความสัมพันธ์ที่มัน มันทำให้รู้สึกไม่ต้องเจ็บกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณเป็นฝ่ายเลือกหรือเขาเป็นฝ่ายเลือกคุณเอ่ย สิบเหรียญ ความรักความสัมพันธ์อาจจะมองถึงคนของคุณที่คุณรัก มันอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เช่นครอบครัวเขามีบทบาทอิทธิพลกับความรักครั้งนี้ พ่อแม่เขาไม่ชอบคุณ พ่อแม่คุณไม่ชอบเขา ญาติเขาไม่ชอบคุณ ได้หมด มันเป็นอิทธิพลของคนบุคคลที่สาม มันมีใครไม่รู้ว่าเป็นบุคคลที่สามค่อนข้างมีบทบาท อิทธิพลจิตใจกับความรักครั้งนี้ เพราะฉะนั้นมันไปได้ยากนะคะ เดอะสตาร์คุณกำลังเยียวยาตัวคุณเองอยู่ อาจารย์ขอดูสามดาบของคุณก่อน สามดาบของคุณคืออะไรคะ สามดาบของคุณคืออะไร เมษสามดาบของคุณคืออะไร อ่า King of Wands เงิน เงิน มีเงิน มี มีเงินทอง มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องด้วยไหม หรือความรักความต้องการนี้มันต้องมี มีเงิน มีการ support กันในเรื่องของเงินทอง ความช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็น คุณเองอาจจะอยากได้ความรัก ที่มีความมั่นคงอ่ะ ตอนนี้คุณพยายามที่จะนิ่งอ่ะ พยายามที่จะนิ่ง พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะไม่ไหวติง จะนิ่ง จะเฉย แต่ทำได้ยากมากเต็มทนเลย เหมือนมีความรู้สึกว่าในสภาวะของคุณที่นิ่งอยู่แบบเนี้ย ถ้ากระโจนลงไปได้ ถ้าทำอะไรได้ ถ้ามันเป็นอะไรได้ พร้อมบวกอ่ะ พร้อมบวกอ่ะ พร้อมบวก <laughs> พร้อมไขว้ พร้อมไปข้างหน้า <laughs> อารมณ์ประมาณแบบว่า เออ คือแต่สิ่งที่ทำได้จริงๆในใจอ่ะมันร้อนรุ่มอ่ะ แต่สิ่งที่ทำได้จริงๆก็คือต้องทน ต้องนิ่ง ต้องให้มันผ่านไป อารมณ์ประมาณนั้น คือใจมันมันไปแล้ว แต่ในความรู้สึกของคุณมันทำไม่ได้ในสิ่งที่ใจมันโลดแล่นไปแล้ว คุณอาจจะคุยกับ ราศีตุลธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกแล้วก็กุมนะคะ ขอดู The Star พลังกำลัง balance กำลังเยียวยากำลังเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองอยู่หรอคะ คนที่คุณรักเขายังรักคุณอยู่นะ คนที่คุณรักเขายังรักคุณอยู่ แต่คุณอยากได้ความชัดเจน คุณอยากได้การพูดคุย คุณอยากได้การเคลียร์ หรืออยากได้สถานะที่ชัดเจนกว่านี้หรือเปล่า ขอดูไพ่ของคุณขึ้นมาสองใบเลย Judgment การปลดปล่อย ไพ่แห่งการปลดปล่อยค่ะ Queen of Cup คิดมากอะตอนนี้คุณคิดมากสับสนวุ่นวายปลีกตัวออกมา อยากอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อคิดไต่ตองทบทวน แต่ถามว่าความรักนั้นยังคงอยู่ไหมยังคงอยู่ในใจ ยังคงรักใครคนหนึ่งอยู่ แต่อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เป็นอยู่ ในสถานการณ์ที่คุณเข้าไปอยู่กับความคลุมเครือ กับความวุ่นวายใจ กับความทุกข์ใจนั้น คุณอยากหลุดพ้นออกมา เพราะว่าคุณ ในอารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะมันคิดไปมากมายก่ายกองคิดไปไหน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 แล้วอะประมาณนั้นอารมณ์ประมาณคิดไปไกลเกินแล้ว บางทีอาจจะมีเรื่องหน่อยหนึ่งแต่คุณคิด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  คุณเป็นคนคิดมากลองถามตัวเองบางครั้งการคิดมากน่ะ มันทำร้ายเราไหมมันทำร้ายจิตใจเราไหมมันทำร้ายตัวเราไหมนะคะ ประมาณนั้น คนที่คุณรักล่ะ เขาเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ของเขาในขณะนี้เขามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมา สิบถ้วยเขามองคุณเป็นคนในครอบครัวหรือเปล่าเขามองเขาเริ่มย้อนมองเขาเริ่มตระหนักในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเขาได้อะไรบ้างกับความสัมพันธ์นี้ The World คุณกับเขายังไปไปกับกับยังวนวนเวียนเวียนกับชีวิตยังไม่จบไม่สิ้นยังมีปัญหายังมีปัญหาที่จุกจิกกวนหัวใจแล้วมันมีมันมีบุคคลที่สามที่มาเป็น ที่มาเป็นปัญหาเขาพยายามปกป้องตัวเขาเองแล้วนะเขาพยายามปิดกั้นปกป้องตัวเขาเองค่ะ Justice แล้วก็ King of Pentacles ถามว่าใจเขายังมีคุณอยู่ไหมยังมีแต่เพียงแต่เขาเงียบเขานิ่งขอดู ขอดูไพ่ใบนี้เจ็ดเหรียญคืออะไร ขอดูเจ็ดเหรียญของเขาค่ะเจ็ดเหรียญของเขาคืออะไรคะ เขานิ่งใส่คุณละทุกอย่างมันถูกแขวนทุกอย่างมันเงียบงันทุกอย่างมันอยู่ในต่างคนต่างพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองส่งมาได้แค่ความคิดถึงส่งมาได้แค่ความรัก เท่านั้น ขอดู King of Pentacles The Hangman ค่ะความรู้สึกความรักครั้งนี้มันถูกแขวนแล้วเขารอคอยอยู่นะเขารอคอยเขาบอกว่าที่ผ่านมาเขาเสียสละรอคอยด้วยความอดทนอดกลั้น The Hangman เป็นคนที่เจ็บปวดในความรักครั้งนี้รู้ทุกอย่างค่ะรู้ถึงปัญหารู้ถึงการกระทำแต่ไม่สามารถทำอะไรได้หรือไม่ใช่ไม่สามารถทำอะไรได้หรือไม่หรือทำไม่ได้อะมันจะทำอะแต่ทำไม่ได้อะปัญหารู้ความต้องการรู้แต่ทำอะไรไม่ได้ทำได้แต่นิ่งๆเฉยๆแขวนมันไว้แบบนี้ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้เขาคิดยังไง Two of Cups ยังรักอยู่นะ love love มาแบบนี้แต่รักที่เดเป็น romantic คุณอาจจะคุยกับแม่ม่ายพ่อม่ายเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้ในความสัมพันธ์นี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆด้วยล่ะเขาพยายามตัดสินใจเขาพยายามใช้สมองคนคนนี้อาจจะใช้สมองเป็นคนแข็งดูแข็งนอกอ่อนในแต่ใช้สมองมากกว่าใจและคนคนนี้มีความสัมพันธ์ในมือหลายๆคนด้วยมีความฉลาดอยากกลับมาไหมอยากกลับมาคิดถึงไหมยังคิดถึงเขายังคิดถึงคุณอยู่นะเขาอยากกลับมาเขายังวนเวียนเขายังนึกถึงเรื่องของเราเรื่องต่างๆของเราที่ผ่านมาเขายังมีความคิดถึงรักของคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ รักต่างวัยอืม ขอให้ อีกใบหนึ่ง เขาพยายามนิ่งนะ เขาเคยมองถึงความสัมพันธ์นี้ถึงความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่บางคนเคยแพลนกันไว้ว่าอาจจะอยากอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าอาจจะมีอนาคตร่วมกัน นะคะแต่ทุกอย่างมันอาจจะพังลงไปเพราะความมีอีโก้ของใครบางคนหรือการควบคุมในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีคนสักคนหนึ่งที่ควบคุมอีกคนหนึ่งมากเกินไปใช้การควบคุมต้องการนู่นต้องการนี่ทำแบบนี้สิทำแบบนั้นสิทำแบบนี้สิจนความสัมพันธ์มัน มันมัน มันเกินจะปรับใจมันเกินจะทนประมาณนั้นคุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ราศีพฤษภ อ่ะ คุณล่ะคิดยังไงกับเขาเมษ คุณคิดยังไงกับเขา การควบคุมในความสัมพันธ์นี้หมายถึงการที่คนคนหนึ่ง จู้จี้ขี้บ่นสั่งนู่นสั่งนั่นสั่งนี่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรำคาญใจได้เหมือนกัน นะคะ คุณรู้สึกยังไงเดอะมูนค่ะไม่ปลอดภัยเลยกังวลใจ ทุกข์ใจคุณส่องเขาอยู่น่ะ คุณอยากรู้ต่างคนต่างใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวคุยกันค่ะ ต่างคนต่างไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาไหมอธิษฐานจิตว่าอะไรขอให้เขาอยู่หรือขอให้เขาไปหรือขอว่าถ้าเป็นคู่ก็ขอให้กลับมาค่ะ The Moon เป็นความรู้สึกที่มันไม่ปลอดภัยกังวลใจมีความรู้สึกคุณอาจจะมีความลับหรือเขาอาจจะมีความลับในความสัมพันธ์นี้ มีการไม่ซื่อ มีความรู้สึกที่พูดกันไม่หมดอืมมีการแทงข้างหลังกันอะ คุณพยายามคิดเหมือนกันนะคุณก็ใช้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจอะบางทีคนที่ใช้สมองมากกว่าใช้ใจคือการไตร่ตรอง การไตร่ตรองการทบทวนอีโก้แต่ถ้าบางคนน่ะถ้ารักเขาก็คือไปด้วยใจรักอย่างเดียวไม่มีอะไรรักล้วนๆแต่นี่ไม่ใช่ทั้งรักทั้งอีโก้แรงทั้งคู่ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะแต่มันยังวนเวียนกันไปกลับไปกลับกันอยู่อ่ะคุณอาจจะอยู่กันในที่ทำงานเป็นเจ้านายเป็นลูกน้องเดินสวนกันไปสวนกันมายังเห็นกันอยู่ The Lover มาบอกว่า คุณอาจจะคุยกับราศีมีนราศีเมถุน The Lover มาบอกว่าไม่รู้ว่าเราควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์นี้ดี เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปข้างหน้าดี เราจะเลิกดี เราจะไปต่อดี เราจะเลือกเขาดีไหม เออ ประมาณนั้น อ่ะ เมษ อ่า เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Death ค่ะ บางคนจบไปแล้วจริงๆ แต่ความรักนั้นยังอยู่ เขากลับไปรักตัวเขาเองแล้ว เขาไม่เชื่อใจคุณแล้ว The Devil ค่ะ มีคนในความรักในความลับ มีคนแทงข้างหลังกัน มีคนไม่ซื่อ มีคนที่คุยแอบคุยหลายๆคน หรือในความสัมพันธ์มีสามคนขึ้นไป เขายังคงคิดถึงคุณ ยังติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกที่ ที่ยังมันไม่ลงตัวนะ ความรักครั้งนี้เขาไม่เชื่อใจคุณแล้วค่ะ เขากลับไปรักตัวเขาเองแล้ว แต่ความรักเขายังมีอยู่ไหม ยังมีนะ ยังมีนะ การที่เขาจะตัดสินใจเดินออก เขาไม่อยากเป็นตัวเลือก ในความสัมพันธ์นี้เขาบอกเขาไม่อยากเป็นตัวเลือก คุณไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ เขาไม่อยากเป็นตัวเลือกหรือคุณเองไม่อยากเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นี้ ในความสัมพันธ์นี้มันมีคนสามคนขึ้นไป เออ The Devil เป็นการแอบ แอบคบ แอบ แอบทำอะไรลับหลัง หรือเป็นคน หรือไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของคนที่ชอบเรื่องเซ็ก หน้าตา เงินทอง สิ่ง สิ่งร่อตาร่อใจ ประมาณนั้น เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ เขาจะไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่ามันขาดกันหรือยัง ยัง ในความสัมพันธ์ยังคิดถึงกัน ยังอะไรอาวรณ์ต่อกัน ยังอยู่ในความรู้สึก ยังทุกข์ ยังเจ็บปวด ยังทุรนทุรายกับความสัมพันธ์นี้ คุณล่ะ จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ไหม คุณจะทำยังไงไหมคะ เจ็ดถ้วยไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเลือกอะไร ได้แต่นิ่งเฉยรอคอย ได้แต่เบื่อหน่ายกับสิ่งที่ตัวเองต้องเจอ ได้แต่คิด มีใครคนหนึ่งอาจจะมีการเดินทางไปหาครอบครัวหรือการโยกย้ายไปอยู่กับครอบครัวนะคะ ครอบครัวคุณเป็นหลักอะรักครอบครัว อ่า The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือคุณเองมีชื่อเสียง ความรักที่ อืม Temperance มีการโยกย้าย การมีใครบางคนในที่นี้ย้ายกับถิ่นฐานบ้านเกิดไปอยู่กับครอบครัว ความสัมพันธ์เรื่องของระยะทาง ย้ายงานย้ายการย้ายบ้านก็ได้นะคะ ฝ่ายตรงข้ามเขาย้ายก็ได้ ถ้าไม่ใช่คุณย้ายนะคะ เมษ อืม เห็นไพ่แล้วแบบ ได้แต่นิ่งอ่ะ มันทำอะไรมากไม่ได้ ได้แต่รอคอยเลือกอะไรก็ไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่เลือกหรือคุณอาจจะเป็นตัวถูกเลือกก็ได้ อ่า ไป มาดูกันซิว่าความสัมพันธ์ในเดือนนี้ค่ะ เอาแค่หนึ่งถึงสิบหกนี้นะ พฤศจิกายนนี้ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะไปในทิศทางใด ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะไปในทิศทางใด The Empress ค่ะ Queen of Cups King of Wands สิบดาบ ยากลำบาก The High Priestess คุณอาจจะเริ่มกลับมารักตัวคุณเอง แต่คุณคิดมากนะ คุณคิดมาก คิดมาย คิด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  คุณอยาก คุณมีความรู้สึกว่าคุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่อ่ะ คุณยังรักเขาอยู่อ่ะ แต่ความรู้สึกของคุณเป็นความรู้สึกที่เดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็เลิก พอคิดได้ขึ้นมาก็เลิกดีกว่า ไม่ยอมอยู่ตรงนี้แล้ว มันเหมือนเราเป็นผู้ให้ และเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย แต่ใจมันรักอ่ะ ใจมันรักต่อให้เขาทำแบบไหนก็เราก็แล้วแต่ ต่อให้เขาจะไม่เลือกเราก็แล้วแต่ แต่เรารักอ่ะ เรารัก อืม มันรักอ่ะ เครียดอ่ะ เจ็บตก นอนไม่หลับ พะวง ภาวะพะวง คุณก็จะพยายาม พยายามอยากเริ่มต้นใหม่ สิบดาบ นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้เลยค่ะ เจ็บทุกข์ทรมาน เครียด นอนไม่หลับ จิตตก วิตกกังวล มีแต่ความเครียดถาโถมในใจของคุณ มีแต่ความทุกข์ทรมาน มันยากลำบากจริงๆ ในเดือนนี้ยังไพ่บอกโฟกัสกับงานค่ะ ไปพยายามไปทำงานนะ หางานทำ ทำงานเยอะๆ ทำตัวให้ยุ่งๆ จะได้ไม่มีเวลาคิดถึงประมาณนั้น อ่ะ เขาคิดถึงคุณไหมคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม สี่ถ้วย การเริ่มต้น สามดาบ คิดที่ไรหัวใจก็เจ็บค่ะ The Wheel of Fortune เขานิ่ง เขาพยายามปลีกตัวเงียบๆ นิ่งๆ เพื่อหาทางออก มันมองแล้วมันไปกันได้ยาก ตอนนี้ระยะทางมามีบทบาท อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีกรกฎ อืม เขานิ่ง เขาคิดถึงไหมคิดถึงสิ มันเจ็บอะ สามดาบไม่คิดถึงไม่เจ็บ ไม่รักไม่เจ็บนะคะ แต่เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ว เขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาควรจะทำยังไง มองเหมือนเราสองคนมันแตกต่าง มันเป็นความรู้สึกเขาอยากเอาชนะ คุณก็อยากเอาชนะ มันไม่มีใครยอมใครหรือเปล่า คิดถึงค่ะ คุณล่ะ คิดถึงเขาไหม แม่ คุณคิดถึงเขาไหม คุณคิดถึงเขาไหมคะ คุณอยากทักเขาไป คุณอาจจะเห็นเขาไปโพสต์บนไทม์ไลน์บน เฟซบุ๊ก หรือคุณ คุณพยายามตัดแต่มันตัดไม่ได้อะ The Death คุณรู้ว่าทุกอย่างมันจบแล้วอะ คุณไม่อยากให้ทุกอย่างมันจบลงไปอะ คุณกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงอะ จะอยู่ตรงนี้ก็เจ็บอะ รักก็เจ็บ ไม่รักก็เจ็บอะ คุณก็ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง คุณก็ไม่รู้จะเลือกทางไหนเหมือนกัน คุณก็พยายามที่จะใจแข็ง คุณก็พยายามจะนิ่ง หาเหตุผลต่างๆ มาลบล้างเรื่องราวต่างๆ แต่คุณยังคิดถึงเขามากๆอ่ะ The Death กับ King of Swords มันเป็นความรู้สึกว่าในความรักครั้งนี้มันมีคนคนหนึ่งที่แบบ คือยอมหักไม่ยอมงออ่ะมันไม่มีใครยอมใครอ่ะมันไม่มีใครลงให้ใครความสัมพันธ์นี้มันถึงจบลงอ่ะเออ ได้แต่แขวนตัวอยู่แบบนี้ได้แต่รอคอยได้แต่ทำใจได้แต่ยอมรับ ไม่รู้จะทำยังไงคุณกำลังปล่อยให้โชคชะตามันนำพาความรักของคุณ มันทำได้แค่นั้นจริงๆมันทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นจริงๆประมาณนั้น อืมอ่ะ เขาจะ take action ไหม ในความสัมพันธ์นี้เขาจะ take action ไหมเขาจะทำยังไงไหม เขาจะ take action เขาอยากจะทักคุณมาไหมเขาจะกลับมาไหมเออเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาไหมคะ สองดาบเขาไม่เลือกเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันต่างคนต่างไม่รู้เขาบอกว่าเขาวิ่งตามคุณจนเหนื่อยแล้ว ความรักครั้งนี้มีเงินทองมีผลประโยชน์เขาอยากทักมานะไม่รู้ว่าจะมีใครสักคนที่ใจอ่อนทักมานะ จะมีใครถ้าคุณไม่ใจอ่อนเขาก็จะใจอ่อนทักมาแต่การทักมานั้นมันจะทะเลาะกันอ่ะมันจะทำให้คุณสองคนทะเลาะกันแล้วห่างกันไปอีกครั้งหรือที่ผ่านมาเนี่ยหรืออดีตที่ผ่านมาคุณสองคนทะเลาะกัน แบบทะเลาะกันแล้วก็แยกตัวกันออกไปก็ห่างกันออกไปเลย แต่ ตัวห่างใจของคุณมันไม่ได้ห่าง คือคือความรู้สึกของคนที่มันแยกนิ่งเฉยแต่ใจสิ มันไม่ได้ ห่างไปเลยใจก็ยังรักกันอยู่เลย เขาจะทำไหมล่ะไม่ มันมีใครสักคนที่อาจจะทำที่อาจจะทักที่อาจจะ take action ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คิดแบบเขาไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะเลือกยังไงไม่รู้จะ จะจะเขากลัวเลือกผิด มองดูแล้วสองดาบคือการไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครดีเส้นทางสองเส้นทาง choice สอง choice ถ้าเขาตัดสินใจเลือกไม่ดีเขาก็คิดว่าเขาจะเลือกผิด เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาควรจะเลือกสิ่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับเขาประมาณนั้นอ่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณเมษในเดือนนี้ค่ะขอไพ่แนะนำห้าใบสิคะให้กับความสัมพันธ์ของคุณนี้ ขอไพ่แนะนำ Queen of Wands ค่ะ Queen of Swords โอ้โหท่าทีแข็งก้าวมาก The Hierophant ไพ่พระขึ้นมาเลยโอเค ไพ่ของคุณนะคะความปรารถนาความรักความต้องการความปรารถนาคุณเริ่มกลับมา มามั่นใจ คุณมีความรู้สึกว่ามั่นอกมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเซนส์ของคุณไม่พลาดคุณพยายามตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์นี้คุณมองถึงความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่ปลอดภัยเขาอาจจะเคยแทงข้างหลังไพ่สลับกันได้นะเขาอาจจะเคยแทงข้างหลังคุณเขาอาจจะเคยไปมีคนอื่นซ่อนคนอื่นไว้ แล้วคุณรู้มันเกิดครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วมันไม่จบเพราะฉะนั้นคุณเองคุณส่องเขาอยู่อะถามว่าในความในความรู้สึกของคุณคุณพร้อมจะให้อภัยนะเพราะความรักที่มีพร้อมจะรับเขากลับมาพร้อมจะให้อภัยแต่ฉันอยากได้ยินคำขอโทษนะฉันอยากได้ยินคำแก้ตัวฉันอยากได้ยินเธอพูดว่าเธอเลือกใครอะ เหมือนประมาณนั้นนะ ไพ่แนะนำบอกว่า ความคิดค่ะความคิดของคุณตอนนี้มันฟุ้งกระจายไปหมด ไม่รู้จะคิดอะไรละไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะทำยังไงละเพราะฉะนั้นเนี่ยความวิตกกังวล The Moon เป็นเป็นความรู้สึกว่าคุณมองไม่เห็นอนาคตของความสัมพันธ์นี้อนาคตไม่มีความสลัวสลัว อ่า อยู่ในช่วงที่ความรู้สึกของคุณมันมันสับสนมันวุ่นวายมันอลหม่านมันไม่ปลอดภัยมันไม่เชื่อใจ ลองตรองดูดีๆก่อนตั้งสติก่อนนะคะตั้งสติก่อนลองตรองดีๆว่าในความสัมพันธ์นี้ มันสามารถเดินต่อได้ไหม มันสามารถไปต่อได้ไหม ถ้ามันไปต่อได้จะไปในทิศทางใด แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือทำใจ นะคะ ความรักมีอยู่รักได้เจ็บได้ทุกข์ได้แต่ต้องเดินต่อไป ลองลองตัดสินใจดีๆว่าในความสัมพันธ์นี้ มันควรค่า แก่การที่จะนั่งเครียดนั่งเสียใจตรงนี้ไหม ถ้ามันเครียดมากถ้ามันเสียใจมากและมันควรค่าต่อการมี ก็ลดอีโก้ลงแล้วคุยกันดีๆ แต่ถ้าไม่ ความรักนี้มันไม่มีควรคุณค่ากับการที่จะต้องมานั่งเสียใจเสียดายจากความรู้สึก ก็ตัดใจซะแล้วเดินไปข้างหน้า นะจ๊ะเมษจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ